สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ยุกิไหทองคำ
ดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้แอดจะเอาความน่ารักสดใสของอีหล่ามาฝากอีกแล้วนะคะ
ชัดเอกพงศ์ยูกิแบนด์สวัสดี
แล้วก็ความน่ารักของแฟนคลับด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นสุขุสุคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดนัดกระสือจ้า
แฟนเพลงหน้าเวทีนะคะ มีอยู่คนนึงนะคะมาถามหาต้าวหยองนะคะต้าวหยอง
มีทาพร้อมด้วยมั้ยนี่
ระเบียบวาทศิลป์นะคะ ซึ่งอีหล่าของเราก็ตอบไปแบบน่ารักมากเลยนะคะ
กระสือสาว ขอบคุณนะคะขอบคุณบอสอนุชาด้วยนะคะที่โอกาสกับทีมงานน้องยุกิทองคำแล้วก็
จะน่ารักขนาดไหนนั้นเราไปรับชมกันเลยนะคะ
พี่ฟอสิทธิชัยด้วยแล้วก็พี่หมี ยุกิไหทองคำสวัสดีค่ะ
ชัดเอกพงศ์ยูกิแบนด์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นสุผู้สุคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดนัดกระสือจ้า
ซื้อตลาดไหม
มีทาพร้อมด้วยมั้ยนี่ กระสือสาว
ใช่ไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณบอสอนุชาด้วยนะคะที่โอกาสกับทีมงานน้องยูเกะทองคำแล้วก็พี่ฟอสิทธิชัยด้วยแล้วก็พี่หมิวเก๋ไก่ด้วยนะคะไหมาทำการแสดงในวันนี้ขอบคุณนะคะอะไรอุ้ยแคเบน่ารักเหมือนคนให้เลยค่ะ
ครับผม คุณพี่แซมด้วยนะครับ
อยากจะบอกว่าหนูเองก็เป็นสาวก Care Bear นะสะสมเหมือนกันนะ ขอบคุณค่ะเก็บติปเมื่อเนี่ย ขอบคุณนะคะอบอุ่นแห้งค่ะพี่น้องมากขอนแก่นจักเทือกะกะฮักคือเก่าเนาะพี่น้องเฮาเนาะขอบคุณค่ะอีหยังก็อาย โอ้ยบ่รังเกียจจ้ามาให้กำลังใจกะมีแห้งหลายแล้วดีใจหลายแล้วอายบ่ให้ติปก็บ่เป็นหยังค่ะมานั่งเบิ่งกะดีใจหลายแล้วขอบคุณค่ะแม่หยังเนาะอีแม่มาปูสาดนั่งเบิ่งคือมาล่ำมูแถวบ้านนี่ ว่าสิบ่ได้ล่ำเลียงซะบ่มื้อนี่ บ่ได้เอาสูตรเพชรมาเด้อแม่เด้อ ขอบคุณคนสวยด้วยนะคะน่ารักมากเลย เอฟ ซี ตัวน้อยเด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาเซลฟี่ด้วยกันนะคะถ้าจะดีก็ใส่ฟิลเตอร์ให้นักร้องด้วยนะ เพราะว่าเดินทางมาไกลจังน้อยอะนะพี่น้องเดินทางมาจากอำเภอกูแก่จังหวัดอุดรธานีค่ะขี่รถมาสองชั่วโมงนี่เนาะอายเฮา เอาจากกระสวนน้ำข่อยแน่
อ๋อครับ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 
สองชั่วโมงเด้อเนาะเฮาขี่รถมา
โดยประมาณครับผม
แต่งหน้าตั้งแต่ห้าโมงแลงพี่น้องจักสิยื้อบ่ยื้อเบิ่งเอาเด้อมื้อนี้เด้อ อยากฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาได้นะคะที่รักค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้มือนี่มันเนาะ
ขอบคุณค่ะเป็นธรรมดาละเนาะ จ้า หมูยองบ่มาบอกโอ๊ยไอหยองก็อยู่ระเบียบคุณแม่แม่ หมูยองบ่มาบอกโอ๊ยไอหยองก็อยู่ระเบียบคุณแม่แม่ อยากมาแม่ต้องจ้างมาคู่กันได้แม่เด้ คอนเสิร์ตยูเกียต้องคำกับพี่หมูหยองระเบียบบาจังสิขอบคุณค่ะจ้า จ้า แม่นแฟนบ่บ่สั่นโอ้ยแม่ก็ได้ ขอบคุณนะคะ
ก็ก็ตอบแม่แล้วทำไม
ฮะ อายกับน้องแม่ อายกับน้องแม่ จ้า แสดงว่าเราสิจ้างได้นี่เราสนใจได้เนี่ย จ้างได้แม่เด้อ เอาบ่มอหลายใหญ่ห้างค่ะฝากพิเศษผู้ถาฟอนกันแล้วกันค่ะคอยกอดผู้ยอดรวยอายอำนวยยศใส่ขอเสียงได้แล้ว อายอำนวยมาหลายแถวมือนี่ ลมพัดพัดตองลาตามคลองผู้ลาผู้รี ดังมาวีวี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงแก้มย้อยย้อยวอนปู่นาคดำดนช่วยให้อายอวยหัวใจ คืนมา เอาลูกขึ้นมาเจ้าใส่กันเด้อแม่เด้อ เสียงกาเว้าเว้าบ่อ่อนใจห้ำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา รำเพอหาเหมือนว่าจะสั่งมา ให้หนูบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มองดูฟ้าภูเขาในใหญ่น้องมาดังให้หอนคอขาหนึ่งตันครึ่งหนึ่งไม่ปาพนาวันอายบ่หันไว้ใจขึ้นคงลงหิงคอยก็น้อยก่อนใหญ่ยังหาสังอายแนมใดก็บ่เห็น ขอบคุณค่ะ เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลงคิดหอดเด้คอยกอดเคยบรรจงโอแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวทุกใจเด็กความหักมาลงพาอกย้อนผู้บ่าวเขมราชใจ
มาเป็นตะอุกใจครับ
ดำ อายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ย ที่น้องนี้ยังเฝ้ารอคอย หรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจลายเด้ทนองลมที่ตอบด่ามาบ่อยๆว่าละมาบ่อยๆใจม้อยละแม่แน่ยี่แห้งออกลงต่อโดยใจ อยู่ไหนน้องรองสิส่งลาตะลงตามป่าตามดอนขับโมละพาแก้มปลาคืนพาในทอดมากอดหอมแก้มอ่อนมากอดหอมแก้มอ่อนให้คนอ่อนสอดอ ยเคยดอก สายลมตอนผู้ดังตามสายลมตอนผู้ดังตามกับผู้งามบ้านอายเนาดังเสียงกระซังน้ำลมยันเยิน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 ได้ยินเออแนบ ไอ้เพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเดิม สีเมืองเดิม
ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ภาพไม่ค่อยชัดนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
สายหมอยาวไปในช่วงนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พาพี่น้อง